สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมาสรุปพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วัตถุประสงค์ของการออกกฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ เป็นกฎหมายที่ออกมาใช้บังคับเพื่อกำกับการดูแลธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ให้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุที่ว่าธุรกิจนำเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักในการนำรายได้เข้าประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีการแข่งขันสูง สมควรได้รับการพัฒนา โดยควบคุมมาตรฐานและคุณภาพในการให้บริการ จึงสมควรมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ
สาระสำคัญของกฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะ กฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แต่ต่อมานะคะได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ
มัคคุเทศก์นะคะ มัคคุเทศก์นะคะ เป็นผู้ให้บริการเป็นปกตินะคะ ธุระในการนำนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ โดยให้บริการเกี่ยวกับคำแนะนำและความรู้ต่างๆ ให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประเภทของมัคคุเทศก์ค่ะ พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ได้มีการแบ่งมัคคุเทศก์ออกเป็นสองประเภทค่ะ
หนึ่งนะครับมัคคุเทศก์ทั่วไปเป็นมัคคุเทศก์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับงานทั่วๆไปครับสามารถพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวทั่วราชอาณาจักรได้ครับโดยการใช้ภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศในการบรรยายหรือการให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้นๆครับโดยนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเดินทางจนถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางครับ สองมัคคุเทศก์เฉพาะทางนะครับเป็นมัคคุเทศก์ที่ให้ความรู้ ในด้านที่เป็นพิเศษครับเช่นในด้านประวัติศาสตร์ด้านโบราณคดีหรือการนำเที่ยวป่าครับ
พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวนะคะ และมัคคุเทศก์นะคะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ กำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะคะ ที่สำคัญได้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวโดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาตนะคะ หรือประกอบธุรกิจนำเที่ยวนะคะ และผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวนะคะ จัดบริการนำเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ โดยไม่เรียกเก็บค่าบริการหรือเรียกเก็บค่าบริการในอัตราที่เห็นได้ว่าไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดนะคะ โดยทั้งสองข้อหานี้นะคะ จะต้องจำคุกไม่เกินสองปีนะคะ ปรับเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ อีกข้อหาหนึ่งนะคะ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เป็นมัคคุเทศก์นะคะ จะต้องจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อัตราค่าธรรมเนียม หนึ่ง ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ฉบับละ ห้าพัน บาท สอง ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวสาขา ฉบับละ สองพัน บาท สาม ใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ ฉบับละ สามพัน บาท สี่ ใบแทนใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ฉบับละ สองพัน บาท ห้า ใบแทนใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวสาขา ฉบับละ หนึ่งพัน บาท หก ใบแทนใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ ฉบับละ หนึ่งพัน บาท เจ็ด การต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ครั้งละ ห้าพัน บาท แปด การต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวสาขา ครั้งละ สองพัน บาท เก้า การต่ออายุใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ ครั้งละ สามพัน บาท พวกเราขอจบการนำเสนอการสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ